ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ สวัสดี FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ท่านใดกำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยง ครับผม หาบ่พ้อซอกบ่ทันเห็นครับ นี่ได้งัวแม่ลูกมาใหม่ครับงามงามครับ ลงเบิ่งลูกสาวแล้วครับ ครับสนเข้าแล้วครับ แดงเข้มแดงจนแสบตาครับแดงเม็ดบักขามครับ แม่ลูกครับ ครับ เบิ่งครับ ไปธรรมชาติด้วยครับเกี่ยวเขาแล้ว โอ้ยสำบายครับ ปล่อยกลางทงกลางทา น้องแม่ ลูกตัวที่สองตัวที่สามข้าทองนะครับ ครับ ครับ รับประกันท้องครับ ท้อง3 เดือนครับ ตรวจท้องยันตาเศร้าเรียบร้อยครับผม ครับ เปิดราคาไว้39,000ครับ ตรงไห้ซี่ทั่วอีสานครับ เบิ่งเหล่าข้างงามแข้งขาดีเล็บดีรับประกันตกถอนเดือนหนึ่งครับ ลูกได้เครื่องดำเลยครับ หูดำจิ้มดำ ถ้าแม่ได้เครื่องอมเครื่องแดงครับครับ แดงเข้มทั้งแม่ทั้งลูกครับความสูงอยู่ประมาณ135บวกลบครับ ลูกก็25ไปหา30ครับ จบเบิ้งครับ นี่ เบิ้งครับครับ นี่คือผมถ่ายธรรมชาติครับ กินหญ้า เริ่มหญ้าน้ำกันแท้แล้วครับนี่เขาแล้วแล้วครับนี่เบิ่งบรรยากาศแล้วครับ โอ้ย ต่อไปสบายครับ วันนี้เล่นเลยพุ่นละเดือน6เดือน7พุ่นละก่อนเขาพรรษาพุ่นละ โอ้ย มันสบายครับ ปล่อยเลยงัวบัดนี้ครับ ผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงไปครับเนี่ย สุดยอดเป็นตะเลี้ยงครับคู่นี้ครับ พอลูกกับแม่ใหญ่ทอกันแล้วครับมันน่าเลี้ยงครับดีมันดีพร้อม ครับ39,000ครับ ตรงไห้เฟีย ครับ เมืองหลวดครับ ผมว่าคุ้มครับสุดคุ้มครับ แม่กระท้องเรา3 เดือนครับ บ่ผิดหวังหรอกครับ สีดีแดงเข้มดีปะนี่ ออกมาก็สิเข้มคือเขาครับ ว่ามันได้ดีได้ลูกสีมันได้อยู่แล้ว ครับ เอาละ ไปเบิ่งมุมทางเหนือน้ำครับ หางยาวลามเลือกดีครับ ครับ มึงรอดครับ โอ้หนาเลี้ยงครับ39,000ครับ โตมาครับส่งให้เลยครับส่งฟรีครับ เบิ่งหลายๆ ผมสิวนให้เบิ่งครับ แข้งขาดีเล็บดีเลยทั้งแม่ทั้งลูกครับ ครับ นี่ลูกมันอยากไปหาตะโมครับ โอ้โมอยากไป ผูกไว้เป็นจั่งใดครับ นี่ครับ วนแต่อยากไปหาหมู่ครับ มันมีหมู่ทางพุ่นเขาล่ามเขาปล่อยไว้คือกันครับ ออกคอกไว้ครับ นั่นล่ะ ที่ไทยมันได้บรรยากาศ นั่นล่ะครับผม โอ้ย งามครับ โตมากครับ คุ้มครับ คู่นี้ครับ คุ้มแสนคุ้มครับ นั่นล่ะ ตายธรรมชาติเด้อครับนี่เด้อ กลางตรงเฮา 39,000 ครับ เบิ่งท่ายาง ท่ายางมัน น่าเลี้ยงครับ นั่นล่ะ ลูกสาวก็ใหญ่แล้วเนาะ 0972098528 ครับ สุภาพฟาร์มครับ ครับผม ครับ สนใจก็ทักมาโทรมาครับ มาคุยกันครับ ต่อรองได้ ลดได้ครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ